พุทธบริษัทวัดปัญญานันทาราม คือวันที่เราได้ร่วมกัน วางศิลาฤกษ์ ปรินิพพานวิหาร และก็จวบเหมาะ ที่เราชาววัดปัญญาพร้อมใจกัน จะร่วมเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเรา พระองค์ มีชีวิตอยู่เพื่อประโยชน์และความสุข ของคนไทยทั้งชาติ วัยและอายุไขเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับ เราทั้งหลาย รับรู้ในความเปลี่ยนแปลงของอายุไข แต่ด้วยดวงใจอัน เป็นสิ่งละเอียดอ่อนของพวกเรา ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นขอให้เปลี่ยน เพื่อ ความร่มเย็นเป็นสุขของพวกเรา ขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ขอให้พระองค์ทรง ปราศจากโรคาพาธ ด้วยอาศัย อานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้พระองค์ได้รับรู้ว่า ยามที่พระองค์ มีพระ ประสงค์อยู่ ในความเป็นปกติสุข ลูกๆของพระองค์ก็มีแต่คำว่าปิติ ยามที่พระองค์อาพาธ เราทั้งหลายก็ขอกล่าวคำว่าแบ่งความอาพาธนั้น มาให้เป็น บารมีแก่พวกเราทุกคนที่ได้ร่วมกัน นำสิ่งดีงามถวายแก่พระองค์เพื่อพ้นจากโรคาพาธนั้น กิจที่เรา จะกระทำ ก็คงไม่พ้นจาก พระประสงค์ที่พระองค์ทรง มี ปฐมบรมราชโองการก่อนขึ้นครองราชย์ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปณิธานนั้น แม้วันเวลาจะเปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายก็เปลี่ยนไป แต่น้ำพระทัยของพระองค์ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลง แล้วพระองค์ก็ยังตรัสในช่วงหลังๆมาว่า ขอให้ชาวไทยทั้งมวล อย่าห่วงรักพระองค์ แต่ขอให้ทุกคนรักกันเถอะ น้ำพระทัยที่สูงส่งนี้เกินคำบรรยาย แต่อดได้หรือที่เรา ต้องมีคำว่ารักและเทิดทูนบูชาพระองค์ ไม่มีอะไรที่จะไปหยิบยื่นถวาย ในทางวัตถุ ซึ่งพระองค์ก็คงมิได้ปรารถนาจาก พวกเรา ที่จะน้อมนำวัตถุนั้นไปถวาย แต่เราขอน้อมนำเอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย ถวายในโอกาสนี้ เพื่อพิธีได้เป็นไปด้วยความ งดงามและเป็นการเทิดพระเกียรติแก่พระองค์โดยตรง อามาขออนุญาต ที่จะเจริญพร โยมสัสมน พันธุภูติ มาเป็นประธานเปิด กรวยถวายพระพรแด่พระองค์ในโอกาสนี้ ท่านเป็น อุปนายกพุทธสมาคม คนที่หนึ่ง